ลองจินตนาการถึงประเทศที่ถูกบุกพร้อมกันทุกด้าน หากเพียงด้านใดด้านหนึ่งพ่าย ความย่อยยับจะกลืนกินทั้งชาติ นี่คือสงครามเก้าทัพ ศึกใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สยาม ศึกที่ข้าศึกล้อมทั้งแผ่นดิน และสยามจะต้องเดิมพันด้วยหัวใจของคนทั้งชาติ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เพียงสามปีหลังราชวงศ์จักรีสถาปนา แผลแห่งกรุงศรียังคงสดใหม่ ราษฎรยังไม่ฟื้นจากความพินาศของการเสียกรุง ในห้วงยามนั้น แผ่นดินพม่าในยุคพระเจ้าปดุง เพิ่งทรงปราบอาณาจักรยะไข่ได้สำเร็จ ชาวอารักันโยถูกกวาดต้อนข้ามภูผามาเป็นแสนๆ ผู้คนแผ่นดินตองอู มอญและหัวเมืองตะนาวศรีต่างสยบอยู่ใต้พระบรมเดชานุภาพ พม่าในขณะนั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดนับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าบุเรงนอง ภายใต้ความมั่นใจนั้น พระเจ้าประดุงทรงเชื่อว่า ศึกครั้งนี้จะต้องเป็นมหาสงครามที่จะลบล้างสยาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เมื่อฤดูหนาวปกคลุมแผ่นดิน พระเจ้าประดุงมีพระราชโองการ ยกพลกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นาย แบ่งเป็นเก้าทัพ บุกสยามจากทุกสารทิศ ทัพที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น เข้าปักใต้ จากชุมพร นครศรีธรรมราช ถึงสงขลา พร้อมทัพเรือโจมตีตะกั่วป่าและถลาง ทัพที่สอง หนึ่งหมื่น ตั้งที่ถวาย ผ่านด่านบ้องตี้ มุ่งราชบุรี เพชรบุรี ทัพที่สาม สามหมื่น จากเชียงแสน กวาดลงลำปาง ตาก กำแพงเพชร ถึงพิษณุโลก นครสวรรค์ ทัพที่เก้า ห้าพัน ผ่านแม่ละเมา แม่สอด เข้าตาก และทัพหลวง คือทัพใหญ่สุด คุมส่วนที่เหลือทั้งหมดอีกราว แปดหมื่นแปดพัน พระเจ้าประดุงทรงบัญชาการด้วยพระองค์เอง ผ่านด่านเจดีย์สามองค์ตรงกาญจนบุรี หวังบุกตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานคร นี่คือยุทธศาสตร์บีบล้อมทั้งแผ่นดิน หากสยามพลาดแม้เพียงด้านเดียว สยามจะต้องพังทลายและไม่อาจกลับมาต่อกรอีกเลย หลังจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเค้นข่าวจากเชลยพม่า ได้ทรงมีพระราชดำรัส เรียกประชุมพระบรมวงศานุวงศ์ เสนาอำมาตย์ เพื่อปรึกษาราชการศึกเป็นหลายเวลา ในที่สุด มีพระบรมราชโองการระดมพล เจ็ดหมื่น จากพระนคร และอีกนับหมื่นจากหัวเมืองชายแดน ทั้งกองทัพมอญและราษฎรหัวเมืองเหนือถึงใต้ รวมทั้งกำลังพลสยามกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นาย พร้อมพลีชีพเพื่อผืนแผ่นดิน ศึกถลาง ทัพพม่าล้อมเมืองถลางด้วยกำลัง เจ็ดพัน ขณะเจ้าเมืองสิ้นชีพ บ้านเมืองไร้ผู้นำ แต่สองสตรี คุณหญิงจันทร์คุณหญิงมุก ลุกขึ้นนำราษฎรสู้เอง หญิงชราถือหอก เด็กชายถือไม้ไผ่ ทุกคนพร้อมพลีชีพ กลางคืนปั้นหุ่นฟางนับร้อยตัวตั้งบนกำแพง ให้พม่าสำคัญผิดว่าเมืองมีกำลังเสริมไม่สิ้นสุด กลางวันส่งกองกล้าพุ่งโจมตีฉับพลัน ศึกยืดเยื้อกว่าหนึ่งเดือนจนพม่าอ่อนกำลังต้องถอยทัพกลับไป สตรีทั้งสองนางกลายเป็นที่จดจำในนาม ท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทร เสียงโห่ร้องชัยโยดังก้องเมืองถลาง ศึกเหนือ ทัพพม่าสามหมื่นจากเชียงแสนกวาดล้างลำปางบุกลงมาถึงพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสด็จนำสองหมื่นด้วยพระองค์เอง กองทัพสยามโถมเข้าตีค่ายปากน้ำพิง พม่าแตกกระเจิงหนีลงแม่น้ำน่าน โลหิตแดงฉานปนสายน้ำซากศพทั้งคนทั้งม้าลอยเกลื่อน น้ำกลายเป็นสีเลือดจนไม่อาจตักกินได้ ชัยชนะเหนือทัพพม่านี้เป็นดั่นประกาศก้องว่าเหนือแผ่นดินนี้สยามยังคงยืนหยัด ศึกทุ่งลาดหญ้าเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า สายลมหนาวพัดคลุ้งเหนือป่าเขากาญจนบุรี เมื่อกลองศึกก้องสถานทั่วภูผา ทัพหลวงพม่ากองกำลังมหึมากว่าแสนในตอนออกเดินทางบัดนี้เหลือราวเจ็ดหมื่นตั้งมั่นณทุ่งลาดหญ้า หลังเส้นทางยาวไกลทำให้พลล้มตายอดอยากและอ่อนกำลังลง ฝ่ายสยาม แรกเริ่มยกมารับศึกเพียงสามหมื่นเศษ พร้อมกองมอญสามพัน ตั้งค่ายสกัดไว้ แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อทรงเห็นว่าศึกนี้เป็นจุดชี้ชะตาของชาติจึงเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง พร้อมพลอีกสองหมื่นจากพระนคร ขณะเดียวกันกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ก็เร่งรวบรวมทัพชายแดนและหัวเมืองมาร่วมสมทบ จนรวมกันได้กว่า เจ็ดถึงแปดหมื่น เป็นครั้งแรกที่กองทัพสยามยืนหยัดอย่างเท่าเทียมกับมหาอำนาจพม่า กลศึกของวังหน้า สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาททรงใช้พระปรีชาสามารถ สามกลศึก หนึ่ง กองโจรซุ่มตัดเสบียง ให้ไพร่พลเล็ดลอดเข้าโจมตีเส้นทางลำเลียง ทำให้พม่าไม่อาจนำข้าวปลาอาหารเข้าค่ายได้ สอง กลลวงเสริมทัพ กลางคืนลอบส่งกำลังออกจากค่ายไปเมืองกาญจนบุรี ส่วนกลางวันให้ยกทัพกลับเข้ามาใหม่ ทำให้พม่าสำคัญผิด คิดว่าสยามมีทัพเสริมไหลมาไม่ขาด สาม ความเด็ดขาดในวินัย เมื่อมีนายกองหนีทัพสามคน ถูกสำเร็จโทษทันที อีกสองนายที่เพลี่ยงพล้ำถูกโกนศีรษะประจานทั้งค่าย พร้อมสร้างครกยักษ์ หากใครหนีทัพจะต้องถูกบดทำลาย เสียงประกาศก้องนี้ชี้ว่า ที่นี่ไม่มีถอย มีแต่ตายกับต้าน วันแห่งการตัดสิน สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เมื่อถึงวันศุกร์เดือนสามแรมสี่ค่ำ พระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาททอดพระเนตรเห็นพม่าหมดเรี่ยวแรง ทหารอดอยากถึงขั้นขุดรากไม้เผือกมันกิน กระทั่งฆ่าสัตว์พาหนะของตนเองเพื่อประทังชีวิต พระองค์จึงมีพระบัณฑูรอันกึกก้อง ถึงเวลาแล้ว โถมเข้าโจมตีให้สุดกำลัง เสียงโห่ร้องลั่นสถานป่า ดาบกระแทกโล่ ปืนใหญ่คำรามสถานแผ่นดิน ศึกกินเวลาตั้งแต่รุ่งอรุณจนตะวันลับฟ้า ทหารพม่าสิ้นเรี่ยวแรงต้านมิไหว แต่ทัพถอยร่นไป ชัยชนะก้องฟ้า ทุ่งลาดหญ้า เปื้อนเลือดนับพันศพ แต่เสียงชัยโยของไพร่พลสยามดังสถานฟ้า นี่คือชัยชนะที่ไม่ใช่เพียงการรบ หากคือการกอบกู้แผ่นดิน สยามยืนหยัดได้ และในค่ำคืนนั้น ผู้คนทั้งค่ายต่างรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันว่า ชะตากรรมของชาติได้รับการปกป้องไว้แล้ว ศึกท่าดินแดง บทพิสูจน์สุดท้าย พระเจ้าประดุงยังคงไม่สิ้นความพยายาม เพียงปีถัดมา โปรดให้อินแซะ มหาอุปราช ยกพลห้าหมื่นผ่านด่านเจดีย์สามองค์อีกครั้ง ตั้งที่ท่าดินแดง สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาทนำกำลังสามหมื่นตัดเสบียงดังเดิม พม่าอดอยากหมดกำลังใจ สุดท้ายต้องแตกพ่ายกลับไป เมื่อควันดินปืนจางลง เสียงกลองศึกก็เงียบหายไป ผู้คนตามหัวเมืองต่างโห่ร้องด้วยความปิติ สตรีกอดกันทั้งน้ำตา เด็กเล็กวิ่งเล่นบนกำแพงที่ยังมีกลิ่นของควันไฟ ชาวเหนือ ชาวใต้ ชาวกาญจนบุรี ต่างรวมใจประกาศก้องว่า สยามยังคงอยู่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาทได้รับการจดจำว่าเป็นผู้นำผู้กอบกู้ชาติ และสงครามเก้าทัพได้กลายเป็นตำนานแห่งความกล้าหาญ เสียสละและความเป็นหนึ่งเดียวของคนทั้งแผ่นดิน
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ